สวัสดีครับ ห้าร้อยสิบเก้า วันสงครามยูเครน สถานการณ์ค่อนข้างอึดอัดต่อรัสเซีย พื้นที่ก็เสียไปเรื่อย รัสเซียก็วุ่นวายกับการออกกฎหมายเกณฑ์ทหาร เพิ่มอายุแล้วก็เพิ่มเวลา เพราะว่ากำลังของรัสเซียสูญเสียนี้จำนวนมาก การต่อสู้บนบกรัสเซียนี้ไม่ได้เปรียบ แม้ว่าจะพยายามโจมตีด้วยโดรนแล้วก็ขีปนาวุธแล้วก็ตามนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีผลในเชิงยุทธศาสตร์ หรือว่ายุทธวิธีอะไร มันเหมือนรัสเซียนี่คลุ้มคลั่งอาละวาดเมื่อไม่ได้ดั่งใจมากกว่า เมื่อรบบนบกมันไม่ได้เปรียบ รัสเซียก็มาเปิดเกมรบในน้ำนะครับ ก็คือปิดทะเลดำ ไม่ให้ยูเครนเนี่ยส่งออกสินค้าได้ ที่ท่าเรือซีวัสโตพอลนะครับ มีฐานทัพเรือของรัสเซียอยู่ มีเรือเหลืออยู่นี่พอสมควร แม้ว่าเรือธงของรัสเซียถูกจมไปแล้วก็ตามนะครับ รัสเซียไม่เพียงต้องการกดดันยูเครนในการส่งออกธัญพืชนี้เท่านั้น รัสเซียต้องการให้หลายประเทศโดยเฉพาะในแอฟริกานี่เดือดร้อน อาหารแพง อดอยาก รัสเซียต้องการให้โลกนี้ยอมตามที่รัสเซียนี้ต้องการ โดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เอาตรงๆนะครับ นิสัยเห็นแก่ตัวมาก ว่าที่ผู้นำโลกกักขะขนาดนี้ ระกำขนาดนี้ ใครอยากให้รัสเซียมาเป็นผู้นำโลกอยู่บ้างแล้วครับ นอกจากปิดทะเลดำแล้ว รัสเซียก็ยังโจมตีท่าเรือ ก็เพื่อทำลายสินค้าพวกธัญพืชอาหารต่างๆบรรดากองเชียร์รัสเซียก็พากันดีใจแล้วครับ คราวนี้ยุโรปนี่จะเดือดร้อน อาหารจะราคาแพง อีกหน่อยพวกกองเชียร์คงเริ่มตีข่าว ว่ายุโรปนี่เดือดร้อนหนัก อังกฤษอดมื้อกินมื้อจะมาอีกรอบแน่ๆ คราวที่แล้วก็ยังไม่เข็ดนะครับ ตอนนี้ความต้องการของรัสเซียคือต้องการขวางโลกอาละวาดเท่าที่ทำได้ แต่ก็ได้แค่นี้แหละครับ หลายประเทศนี่ปรับตัวได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายราคาก๊าซราคาน้ำมันก็ไม่ได้แพงลิบเหมือนอย่างที่รัสเซียนี่คิดไว้ พูดจริงๆนะครับ รัสเซียพลาดไม่สมหวังในการที่จะปั่นป่วนเศรษฐกิจของโลก เพราะว่าบรรดาพันธมิตรนี้ไม่เอาด้วย ลำพังตัวรัสเซียเองเศรษฐกิจก็ไม่ได้ใหญ่โตมาก มูลค่าพอๆกับเกาหลีใต้เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเล็กเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป หรือว่าแม้แต่ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนพลังงานรัสเซียมีสัดส่วน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้เท่านั้น และเมื่อแบนรัสเซีย พลังงานจากแหล่งอื่นก็พอชดเชยได้ โดยเฉพาะเวเนซุเอลาพร้อมขายนี่เหมือนกัน ไม่สนใจรัสเซียนะครับ มันก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยไม่ได้เลวร้ายเหมือนอย่างที่รัสเซียนี่หวังไว้ ยิ่งโครงการสร้างกลุ่มบริกส์มาเพื่อคานอำนาจกับดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ สมาชิกอย่างอินเดียก็งอแงไม่เอาด้วย จีนซึ่งค้าขายกับสหรัฐอเมริกาก็ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นความหวังที่ว่าแบงก์ดอลลาร์จะกลายเป็นแบงก์กงเต็กมันแทบเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือจีนเนี่ยถือพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาไว้เยอะมาก จะเรียกว่าจีนใช้ดอลลาร์หนุนค่าเงินหยวนก็ว่าได้ แล้วจีนอยากให้แบงก์ดอลลาร์กลายเป็นแบงก์กงเต็กไหมไม่มีทางนะครับ นั่นคือความยากที่แบงก์ดอลลาร์จะกลายเป็นเศษกระดาษ ทฤษฎีคอมมิวนิสต์มักเพ้อฝันเป็นเรื่องธรรมดา การศึกษาเอาไว้ทีหลังนะครับ ตอนนี้การสู้รบทางตอนใต้ยูเครนนี้รุกคืบได้ช้าลงเนื่องจากต้องเจอกับทุ่นระเบิดจำนวนมากที่รัสเซียนี้เอามาวางไว้ซึ่งรัสเซียใช้วิธีวางไว้หลายชั้นนะครับทำให้รถกวาดทุ่นระเบิดนี้เสียหายทำให้ยูเครนต้องชะลอการบุกเป็นการซื้อเวลาของรัสเซียแน่นอนว่าตะวันตกเนี่ยก็ต้องส่งรถกวาดทุ่นระเบิดนี้มาเพิ่มเพื่อฝ่าแนวรับตรงนี้ไปตอนนี้รัสเซียใช้วิธีวางทุ่นระเบิดแล้วก็ใช้ระเบิดแสวงเครื่องควบคุมจากระยะไกลในการสกัดยูเครนเอาไว้ซึ่งมันได้ผลในระดับหนึ่งนะครับทำให้การโต้กลับของยูเครนนี้ช้าลงแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่ายูเครนเนี่ยล้มเหลวทุกอย่างเหมือนอย่างที่ปูตินพูดยูเครนก็ยังยึดพื้นที่เพิ่มได้แต่ว่าแค่ช้าลงเท่านั้นนะครับรัสเซียก็แค่ซื้อเวลาด้วยทุ่นระเบิดได้อีกสักพักเท่านั้นเช่นกันยิ่งสถานการณ์นี้เป็นแบบนี้ตะวันตกก็ยิ่งตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการส่งเครื่องบินให้กับยูเครนแม้ว่า f-16 ยังไม่ชัดเจนแต่ว่าอย่างน้อยยูเครนก็มีโอกาสนะครับส่วนโอกาสเครื่องบินของรัสเซียก็เหมือนเดิมไม่กล้าใช้ใช้ไม่ได้สร้างความหงุดหงิดให้กับกองเชียร์มาถึงทุกวันนี้พยายามเชียร์เครื่องบินรัสเซียเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียว่าเป็นมหาเทพแต่ว่าก็ร่วงเป็นระยะเหมือนกันนะครับเอาตรงๆตอนนี้เนี่ยรัสเซียเลิกหวังกับเครื่องบินมหาเทพนี้ไปแล้วทำใจมานานแล้วแต่ว่ากองเชียร์รัสเซียไม่เชื่อยังลุ้นเรื่องเครื่องบินไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปประมาณ สองแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ นายเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเก้าสิบ นายถือว่าเบาๆในวันนี้นะครับรถถัง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก เพิ่มขึ้น เก้า คันยานเกราะ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด ปืนใหญ่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เพิ่มขึ้น สิบแปด จรวด หกร้อยเก้าสิบแปด เท่าเดิมนะครับระบบป้องกัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เท่าเดิมเครื่องบิน สามร้อยสิบห้า เท่าเดิม ช่วงหลังมารัสเซียไม่ส่งเครื่องบินมาเลยเข็ดแบบหลาบจำไปเลยนะครับเฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสิบเอ็ด เท่าเดิมโดรน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เพิ่มขึ้น สาม ขีปนาวุธ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สี่สิบ วันนี้มาเยอะนะครับเรือรบ สิบแปด เท่าเดิมพาหนะ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบแปด แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ เจ็ดร้อยแปด เท่าเดิมนะครับ แอดมินจะเล่าเรื่องเครื่องบินของรัสเซียหลายคนนี่คาใจว่าทำไมเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยมันด้อยคุณภาพขนาดนี้ถ้าไม่มีสงครามยูเครนหลายคนไม่รู้ก็คงคิดว่าเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยเป็นมหาเทพทันสมัยกว่าของตะวันตกเป็นสิบเท่านี่อยู่แบบนั้นอันดับแรกนะครับมาดูที่ su สามสิบ เครื่องบินหลายบทบาทซึ่งแอดมินได้วิจารณ์นี้ไปแล้วจะเอาเครื่องบินสองที่นั่งมาขับไล่มันไม่ถนัดมันทำได้ไม่ดีนะครับหลายคนยกย่อง su สามสิบ เนี่ยว่าเป็นเครื่องบิน multirole ท่องอยู่แบบนั้น multirole หลายบทบาท multirole หลายบทบาทแน่นอนว่า su สามสิบ มันมีปัญหานะครับมันไม่เหมือนรัสเซียคิดไว้ รัสเซียต้องกลับลำสร้างเครื่องบินเฉพาะทางนี้ขึ้นมาจะมาหวังพึ่ง su สามสิบนี้ไม่ได้รัสเซียสร้าง su สามสิบสี่ แล้วครับขึ้นมาเพื่อโจมตีภาคพื้นนี้โดยเฉพาะส่วนเครื่องบินขับไล่รัสเซียก็ไปสร้าง su สามสิบห้า ขึ้นมาโดยเฉพาะเช่นกันเพราะรู้แล้วว่าจะมาหวังเครื่องบินลำเดียวอย่าง su สามสิบ ให้มันทำได้ทุกอย่างทั้งโจมตีทั้งขับไล่มันทำไม่ได้นะครับแต่ว่ารัสเซียต้องทำตลาด su สามสิบ ก็เพื่อถอนทุนโครงการที่ล้มเหลวไปรัสเซียพยายามขาย su สามสิบ ให้กับพันธมิตรกระจายกันออกไปคนละเล็กคนละน้อยนะครับแต่ว่าอินเดียนี่คุ้มคลั่งซื้อมาเยอะสุดสองร้อยกว่าลำก็อย่างที่เราเห็นแล้วครับต้องจอด modify และมันก็ไม่จบ เครื่องบินหนึ่งที่นั่งกับสองที่นั่งมีความต่างกันนะครับเราต้องเข้าใจพื้นฐานไม่ใช่ว่าเครื่องบินทุกลำเนี่ยจะขับไล่ได้ทั้งหมดมันต้องมีคุณสมบัติเฉพาะถ้าเราสังเกตนะครับเครื่องบินขับไล่ตัวจริงๆเก่งๆเจ๋งๆเนี่ยก็จะมีที่นั่งเดียวเช่น f สิบห้า ซี Eagle f สิบหก f ยี่สิบสอง Raptor หรือแม้กระทั่ง f สามสิบห้า นะครับมันก็มีเรื่องราวถกเถียงกันว่าบางคนเนี่ยแย้งว่า f สิบสี่ Tomcat สองที่นั่งก็ยังเอามาขับไล่ได้เราต้องเข้าใจก่อนว่า f สิบสี่ Tomcat มันเป็นเครื่องบินสกัดกั้นมีหน้าที่สกัดเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือว่าขีปนาวุธร่อนมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้ความคล่องต้องการแค่ความเร็วนะครับแต่ว่า f สิบสี่ Tomcat เนี่ยก็มีรุ่นที่นั่งเดียวเอาไว้ขับไล่นี่เช่นกัน ส่วนเครื่องบินขับไล่อย่าง f สิบห้า ซี Eagle f ยี่สิบสอง Raptor f สิบหก ต้องคำนึงถึงความคล่องด้วยเพราะว่าต้องรบกับเครื่องบินกลางอากาศความคล่องนำมาซึ่งความได้เปรียบและความได้เปรียบนำมาซึ่งชัยชนะความคล่องมีประโยชน์อย่างไรหามุมยิงได้ดีหลบขีปนาวุธได้ถ้าเครื่องบินขับไล่ไม่มีความคล่องมันก็ถูกสอยเอาแบบง่ายๆหมูๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาเครื่องบินสองที่นั่งที่มีน้ำหนักเยอะเอาไปขับไล่ได้แต่มันเสียเปรียบเสียเปรียบเครื่องบินที่นั่งเดียวที่มีน้ำหนักเบากว่าจึงไม่นิยมเอาสองที่นั่งนี้ไปขับไล่เพราะว่าบินขึ้นไปแพ้ไปแล้วครึ่งตัวนะครับการเข้าใจประเภทเครื่องบินก็สำคัญ ไม่อย่างนั้นนะครับรัสเซียคงไม่กุลีกุจอสร้าง su สามสิบสี่ และก็ su สามสิบห้า ขึ้นมาอย่างเร็วเพราะรู้ว่า su สามสิบ เนี่ยไม่สามารถปฏิบัติได้ทุกภารกิจอย่างที่โม้ไว้แน่ๆมันหนักเกินไปแล้วครับและในสงครามยูเครนเนี่ยรัสเซียต้องการโจมตีภาคพื้นพยายามใช้ su สามสิบ แต่ก็ไม่ได้ผลรัสเซียต้องใช้ su สามสิบสี่ แต่ว่า su สามสิบสี่ ก็ร่วงจากระบบป้องกันนะครับรัสเซียถึงขั้นต้องใช้ su สามสิบห้า ซึ่งก็เป็นเครื่องบินขับไล่เนี่ยเอามาโจมตีภาคพื้นและมันก็ร่วงอีกมันก็เกิดคำถามว่า su สามสิบ เนี่ยสร้างขึ้นมาทำไมล่ะครับมีประโยชน์อะไรใช้การไม่ได้มันพิสูจน์แล้วว่าเครื่องบินหลายบทบาทไม่มีอยู่จริงนะครับอย่าโลภมากบทเรียนมีให้เห็นแล้วนะครับ